สวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชม คุณอมรรัตน์นะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณดนัยสวัสดีคุณฟังทาง FM 97.0 นะคะรวมทั้งคุณผู้ชมทาง Spring News ทุกๆท่านค่ะวันนี้วันพุธที่ 8 มกราคมแล้วค่ะ
ครับแปลกนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมสังเกตไหมครับ ระยะนี้มีคนพูดเรื่องทหารจะรัฐประหาร ถี่เหลือเกิน
บ่อยค่ะ
ถี่เหลือเกิน
ข่าวลือเยอะเหลือเกินด้วย
ผมไม่ทราบ
มันเชื่อมโยงมาจากอะไรมีมูลขนาดไหน
เมื่อวานนักข่าวมีสองคำถาม กับสองคนที่ผมถือว่ามันเป็น keyword นะ
ค่ะ
มีคำถามสองคำถามกับบุคคลสองคนนะครับ
อืม
คำถามที่หนึ่ง ถามบุคคลที่หนึ่ง หล่อมาก
อืม
smart ด้วย
ค่ะเป็นทหารหรือเปล่า
สูงใหญ่
เป็นคนในเครื่องแบบหรือเปล่า
นักข่าวไปถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
บิ๊กตู่ผบ.
ผบ.
ทบ.
ทบ.ถามตรงๆว่ามีข่าวว่าทหารจะทำรัฐประหารจริงหรือ
อืมก็ไปถามบิ๊กตู่ไงถูกแล้ว ถามถูกคน
คำถามที่สองกับบุคคลคนที่สอง นี่ก็ สูงใหญ่ สวย
อืม
นายกปู
อ่า
นะฮะ คำถามที่สองกับบุคคลที่สองนะครับถามว่า มีข่าวว่า พรรคเพื่อไทยรัฐบาลเสนอให้ทหารทำรัฐประหาร
ไปคุย อืม
ประคองสถานการณ์ประเทศสักหนึ่งปี
ค่ะ
จริงหรือไม่
อืม
จริงหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะ
ค่ะ
ผมจับไม่ชัดนะว่าทั้งสองคนตอบอย่างไรนะ
อืม
แต่ผมเพียงแค่สังเกตดูมันเป็นปรากฏการณ์ที่มันดูแปลกๆระยะนี้พูดเรื่องรัฐประหารถี่เหลือเกิน
ใช่ค่ะ
ไอ้เรื่องทหารจะทำรัฐประหารมันเป็นธรรมดาแต่อยู่ๆนักข่าวก็ไปถามนำมานะฮะยัดปากนายกปู่ไปเสนอทหารให้ทำรัฐประหารเสียเองหรืออย่างไร
หรืออย่าง นี่แหละ
ดีกว่าให้คุณสุเทพรัฐประหารถ้าเช่นนั้นบิ๊กตู่รัฐประหารไปเลย
อ่า
มันจะจัดระเบียบประเทศได้ดีกว่าเปลี่ยนผ่านประเทศได้น่ากลัวน่ากว่าอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า
อืม อืม
อยู่ๆมีคำถามเหล่านี้ขึ้นมาได้อย่างไร
ในสถานการณ์ขณะนี้ด้วยค่ะ
อ้าวย้อนกลับไปคำถามแรก
อืม
ที่เขาถามพลเอกประยุทธ์เมื่อวานนะครับ ถามทั้งเรื่องมีข่าวว่าทหารจะรัฐประหาร
อืม
วันชัตดาวน์กรุงเทพทหารจะอะไรต่อมีอะไรประมาณนั้น ท่านนายกปูลาออกปัญหาจะจบไหมเห็นด้วยหรือเปล่าเอาเยอะแยะมากมายไก่กองทีเดียวนะ
อืม โอ้เยอะแยะถามเยอะ
เราเลือกเอาคลิปบางตอนของพลเอกประยุทธ์เมื่อวาน
มาฟังกันดีกว่าว่าพูดอะไรกันบ้างนะคะเมื่อวานและส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่านะคะไปฟังดีกว่า
มาฟังกันเลยนะฮะ กราบเรียนด้วยความเคารพนะฮะคลิปที่จะเปิดดังต่อไปนี้ความยาวมันแค่นาทีเดียว
ใช่มันเป็นบางส่วน
ผมอยากให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชม ฟังอย่างสังเคราะห์ เอาแล้วนะฮะ ไปชมกันฮะ
ตรวจสอบดูสิว่าจริงก็ไม่จริงใช่ไม่ใช่ก็มาคอยดู นะก็เป็นแผนใครจะเขียนก็ได้วันนี้ใครจะเขียนเลยใครจะเขียนอะไรก็เขียนนะผมดูอะวันนี้ผมอ่านแล้วผมก็ขำๆเลย ก็อ่านแล้วบางคนก็โมโหบางคนก็ตลกบางคนก็ขำ มันแล้วแต่อารมณ์อะนะ มันก็มีการประเมินสถานการณ์มีการอะไรต่างๆมาก็หวังแต่เพียงอย่างเดียวว่าก็คงไม่มีอะไรรุนแรงเกิดขึ้นนะก็หวังว่าการแก้ปัญหาหรือว่าการ ความขัดแย้งมันจะไปได้ด้วยดีนะทั้งสองฝ่ายก็มีทางออกร่วมกัน มีใครหวังจะให้มันฆ่ากันตายบ้างผมอยากจะรู้ หรือจะต้องหวังให้ฆ่ากันให้ตายให้หมด เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทำให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นคนนั้นจะต้องรับผิดชอบจำไว้ จะพวกไหนก็แล้วแต่จะออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะถ้าออกมาเมื่อไหร่ประชาชนตีกันเมื่อไหร่มีการบาดเจ็บล้มตายมีจลาจลเกิดขึ้นมาใครรับผิดชอบ
อืม
รัฐบาลจะต้องรับผิดชอบนั่นคือสิ่งที่ผม หลักการเป็นหลักการนะ
จับประเด็นอะไรได้บ้าง
อืมจับหลักการ
ขีดเส้นใต้ตรงไหนได้บ้าง
จับหลักการของผบ.ทบ.
บางตอนนะผมคิดไปเองหรือไม่
อืม ค่ะ
คล้ายกับบิ๊กตู่ส่งสัญญาณไปถึงนายกปู
อืม
เพื่อผ่านให้ไปถึงคนเสื้อแดง
อืม
มวลชนคนเสื้อแดงอย่าเคลื่อนออกมานะ
เอออย่าให้เกิดมาตีกันปะทะกันนะ
อย่าให้เกิดภาพประชาชนตีกันนะ
จลาจลนี่โอ้โห
อย่าเคลื่อนออกมานะ
อืม
อย่าให้เกิดภาพประชาชนตีกันนะ
ค่ะ
รัฐบาลต้องรับผิดชอบนะ
จำไว้ จำไว้ใครทำให้เกิดความรุนแรง
สังเกตนะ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  สังเกตนะฮะสังเกตนะฮะ สังเกตนะฮะผมก็ไม่ทรา
อืม ก็ตีความกันได้นะ
บว่า ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่ผม มันติดอยู่ในใจผมแต่ผมไม่กล้าพูดนะ
อ๋อเหรอคะ
ไปฟังขณะเดียวกันเมื่อวานนะเมื่อวาน
อืมเมื่อวานเหมือนกันอีกฝากฝั่งหนึ่ง
นปช.เสื้อแดงเขาประชุมแกนนำระดับพื้นที่ทั่วประเทศเนี่ยนะฮะ
ทั่วประเทศนะคะของนปชนะคะที่โคราชใช่ค่ะ
5,000 คน ที่โคราชนะฮะ
ใช่ค่ะมาประชุมหารือกัน
คลิปที่เราจะหยิบฉวยมาเปิด ให้ฟังให้ชมกันดังต่อไปนี้นั้นนะครับกับเรียนนิดหนึ่งปูเป็นพื้นฐานนิดหนึ่ง
อืม
เราตั้งข้อสังเกตมาตั้งหลายวันแล้วล่ะ
ค่ะ
ว่าอยู่ๆ
ตู่ไม่ต้องบิ๊ก
ตัวเล็ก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 นั่นตัวใหญ่นี่ตัวเล็กเพราะว่า
ตู่ คุณตู่จตุพร
ตู่อยู่ๆตู่จตุพรออกมาเปิดประเด็นทหารจะรัฐประหารถี่เหลือเกิน
อืม เออ
และแล้วก็ตู่เล็กก็เป็นตู่เป็นตะนะฮะมีการเคลื่อนกำลังดังนั้นดังนี้
อาวุธอะไรต่างๆนี่โอ้โหเป็นประเด็นเลยนะคะ
ประมาณนั้นนะฮะ
อืม
จับความได้ว่า ตู่จตุพรก็ออกมาบลัฟ
อืม
ออกมาตีปานาไซ
เออ
ออกมาดักคอ
ทหาร ดักทหาร
ตัวใหญ่
อย่าปฏิวัติ
อย่ารัฐประหารนะ
เคลื่อนตรงนี้มานะ
อย่ารัฐประหารนะ
อืม
แต่ขณะเดียวกันเมื่อคืนเนี่ยนะฮะบนเวทีที่โคราชเนี่ยนะฮะ คราวนี้เป็น
แกนนำอีกคนนึง
บิ๊กเต้น
บิ๊กเต้นได้
ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ
อืม
ณัฐวุฒิพูดแปลกๆด้านหนึ่งณัฐวุฒิก็เบรก
อืม
ตัวใหญ่เรื่องจะทำรัฐประหาร
ค่ะ
แต่อีกด้านหนึ่ง บิ๊กเต้นก็เรียกร้องให้ทหารออก
อืม
ให้ทหารจะออกมาทำอะไรล่ะผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะฮะ
เออ เออเรียกร้องทหารว่าไม่ทำอะไรให้ออกมาทำอะไร
สรุป ทั้งกำนันสุเทพก็ต้องการใช้บริการทหารและในที่สุดช็อตเกือบสุดท้ายแล้วล่ะ บิ๊กเต้นก็อยากจะใช้บริการทหารแต่ว่าคนละมิติคนละด้านคนละแบบหรือเปล่า
เออ เออ ใช่แล้ว
ถ้าฉะนั้น
ไปฟังเสียงนะคะคุณเต้นคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อกันนะคะ
เราจะมีหน้าประกาศว่าเป็นคนไทยเลยครับในเมื่อเราช่วยกันส่งเสริมโหมไฟให้มันเกิดสงครามกลางเมืองมันทำทำไม ปฏิวัติไม่ได้ รัฐประหารไม่ได้ไปให้ท้ายสุเทพอย่างที่ทำอยู่นี่ก็ไม่ได้อีกต่อไปแล้วคนจะเผชิญหน้ากันคนจะตีกันคนจะฆ่าจะแกงกันมึงได้ยินกูบ้างไหมเนี่ย ทหารเนี่ยถ้าไม่ปฏิวัติก็อย่าทำแต่อยู่เฉยไม่ได้ต้องไปลากคอสุเทพเทือกสุบรรณแล้วบอกให้มันหยุด อย่าให้ติดกรุงเทพ ท่านจะยืนเป็นกลางอยู่ได้ยังไงในเมื่อมันกำลังจะเกิดสิ่งที่คนไทยมันกำลังจะเผชิญหน้ากันท่านทำได้ท่านหยุดมันได้ ถ้าท่านไม่ทำก็แสดงว่าท่านไม่รับผิดชอบ ต่อสถานการณ์ของประเทศ รับคำท้าสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะประกาศจะปล้นกันหน้าด้าน เราก็ต้องประกาศต่อต้านกันให้ชัดเจนเหมือนกัน พี่น้องครับเฉพาะหน้าวันที่สุเทพ จะ เดินขบวนปิดกรุงเทพคือ 13 มกราคม ให้พี่น้องกลับไปบ้านเตรียมการครับ เราจะเดินขบวน รณรงค์ สนับสนุนประชาธิปไตยต้านรัฐประหารต้องการการเลือกตั้ง ในแต่ละจังหวัดของตัวเอง ยกเว้น กรุงเทพและปริมณฑลเพื่อไม่ให้เกิดเงื่อนไขเผชิญหน้าให้ใครเอาไปอ้างหาประโยชน์ได้
ปฏิวัติก็ไม่ได้ รัฐประหารก็ไม่ได้
อืม
ให้ท้ายสุเทพยึดกรุงเทพก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่
เออ
น่าสนใจนะ แต่ว่าประเด็นที่ผมอยากขีดเส้นใต้ก็คือ ทหารต้องลากคอมันมา
อืม
อย่าให้มันปิดกรุงเทพ ถ้าไม่ทำ ทหารไม่รับผิดชอบ
อืม
เอ๊ะแปลกเดี๋ยวเราจะไปกันที่คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนิดหนึ่งนะ
ใช่ค่ะไปขยายความรายละเอียดในสิ่งที่คุณณัฐวุฒิได้พูดว่าจริงๆแล้วเป้าหมายจริงๆคืออะไรกันแน่
น่าสนใจนะ
ต้องการให้ทหารออกมาทำอะไรขนาดไหน รอสักครู่นะคะอืม
ฟังไปฟังมานะ ต่อจิ๊กซอว์ข่าวเข้าหากันทั้งหมดนะผมอดคิดไม่ได้
อืม
ขณะที่คุณสุเทพ พยายามที่จะ กวักมือเรียกทหารออกมาปิดเกม ฝั่งคุณณัฐวุฒิพูดเมื่อคืนก็ชวนให้ผมคิดนะว่าก็กำลังกวักมือ เรียกทหารออกมาปิดเกมเช่นกันแต่ว่าคนละแบบ
อืม เออคนละความต้องการ คนละความต้องการ
คุณสุเทพต้องการให้ปิดเกมนายกปู
เป้าหมายหลัก อืม
ขณะที่คุณณัฐวุฒิต้องการให้ปิดเกม
ปิดเกมคุณสุเทพ
คุณสุเทพ
ใช่เบรกคุณสุเทพนั่นเองกับกปปส
ถูกไหมฮะ
เป้าหมายต่างกันแต่ใช้บริการทหารเหมือนกัน
เป้าหมายต่างกัน นะ นี่สินี่ก็คือประเด็นที่น่าสนใจ ปฏิวัติไม่ได้รัฐประหารไม่ได้ให้ท้ายสุเทพก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ด้วย
ต้องลากคอมันมาอย่าให้มันปิดกรุงเทพ
อืม
ถ้าทหารไม่ทำไม่ลากคอปล่อยให้มันปิดกรุงเทพก็ถือว่าไม่รับผิดชอบไปที่คุณณัฐวุฒิ
ค่ะ
ใสยเกื้อรักษาการที่ชื่อว่าการกระทรวงพาณิชย์นะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐวุฒิค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับผมมีคำถามนะฮะ ผมตั้งข้อสังเกตว่าขณะที่คุณสุเทพเนี่ยพยายามจะกวักมือเรียกทหารออกมาปิดเกมนายกปูนะฮะ เมื่อคืนบนเวทีคล้ายกับว่าคุณณัฐวุฒิก็อยากจะใช้บริการทหารเช่นกันแต่ว่าใช้ให้มาปิดเกมคุณสุเทพนะฮะมีคำว่าต้องไปลากคอมันมาอย่าให้มันปิดกรุงเทพไม่ทำไม่รับผิดชอบ ตกลงต่างฝ่ายต่างก็ต้องการจะใช้บริการทหารเลยฮะ
ด้วยความสัตย์จริงนะครับผมไม่ได้คาดหวัง
ครับ
หรือเรียกร้องต่อกองทัพ โดยทิ้งความหวังทั้งหมดไว้ตรงนี้ไม่ใช่
ครับ
เพียงแต่ผมเห็นว่าสถานการณ์เวลานี้กระแสข่าวเรื่องรัฐประหารเนี่ย
ครับ
มันกระจายไปทั่วทั้งสังคม
ครับ
แล้วการประชุมเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นการประชุมของแกนนำนปช.ทุกจังหวัด
ครับ ครับ
ทั่วประเทศ
ครับ
ตั้งจากเชียงรายถึงนราธิวาสมาครบทุกจังหวัด ผมเห็นปฏิกิริยา
ครับ
ผมเห็นแรงสะท้อน ที่ออกมาจากประชาชนหากเกิดการรัฐประหาร
ครับ
ก็เลยอยากจะส่งสัญญาณ
อือฮึ
ว่าประการที่หนึ่งเนี่ย
อือฮึ
รัฐประหารเนี่ย
ครับ
ขอร้องว่าอย่าทำผมไม่ได้ข่มขู่แต่เมื่อวานนี้ผมเป็นคนขึ้นเวที
อือฮึ ครับ
ไปนั่งฟัง มวลชนแต่ละภาคเขาสรุปแนวความคิดของเขามาว่าถ้าหากเกิดรัฐประหารเขาจะทำอย่างไร
ครับ
และผมก็เป็นคนสรุปความคิดของมวลชนออกมาสรุปในตอนสุดท้าย
ครับ
มันชัดเจนว่าถ้าเกิดขึ้นเนี่ย
อือฮึ
จะมีการต่อต้านทั่วประเทศ
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่าการต่อต้านรัฐประหารของประชาชนคราวนี้เนี่ยมันจะมีพลังจนถึงขั้นว่าหากกองทัพทำจริงๆกองทัพจะถึงพ่ายแพ้ผมไม่ได้บอกอย่างนั้น
ครับ ครับ ครับ
อืม
แต่ผมสงสารประชาชน
ครับ
เพราะเขาก็จะออกมาต่อต้านตามรูปแบบของเขา
ครับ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 
ตามวิธีการของเขาเสร็จแล้วสุดท้ายประชาชนก็จะเป็นเหยื่อ
อือฮึ
ก็เลยส่งสัญญาณตรงนี้แรงออกไปเพื่อให้กองทัพหรือใครก็ตามที่หากมีความคิดนี้เนี่ย
อือฮึครับ
กรุณายับยั้งเสีย ประการต่อมาต่อนายสุเทพเทือกสุบรรณ
ครับ
อืม
ที่ผมบอกว่า กองทัพทำได้เนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้ากองทัพไม่ทำ
อือฮึ
ทุกอย่างก็จะไม่มีทางจบไม่มีทางคลี่คลายก็ไม่ใช่
ครับ
เพียงแต่สังคมรับรู้ ว่าสถานะหนึ่งของกองทัพในเหตุการณ์นี้
อือฮึ
ก็คือการเชื่อมประสานภายในกับกลุ่มผู้ชุมนุม
ครับ
โดยนายสุเทพได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเชิญมาหารือกับนายกรัฐมนตรีในช่วงต้นๆก็มีแล้ว
อือฮึครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการประสานกันภายในให้คุณสุเทพไปพบกับผู้บัญชาการเหล่าทัพพร้อมกับองค์กรต่างๆก็เคยเกิดขึ้น
ครับ
หรือความใกล้ชิดส่วนตัวของผู้บัญชาการเหล่าทัพกับนายสุเทพก็มีอยู่
ครับ
ดังนั้นที่ผมพูดว่าเอาจะไปลากคอมันมาหรืออะไรเนี่ยอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นอารมณ์ความรู้สึก
ครับ
ที่เกิดจากการสื่อสารกับประชาชนในการประชุม
ครับ
แต่ความหมายก็คือว่าหากกองทัพมีการสื่อสารกันภายในแบบนี้ สิ่งที่น่าจะสื่อสารอย่างหนึ่งกับคุณสุเทพก็คือ ให้ยุติ การกระทำเหล่านี้เสีย
ครับ
การประกาศยึดอำนาจการประกาศปิดกรุงเทพ การประกาศว่าถ้าทำสำเร็จจะยึดทรัพย์คนนั้นคนนี้
ครับ
จะเป็นรัฐาธิปัตย์เหล่านี้ล้วนเป็นการท้าทายต่อประชาชน
ครับ
แล้วสุ่มเสี่ยงที่ประชาชนจะออกมาเผชิญหน้า
ครับครับ
แต่ว่าผมยืนยันอีกทีนะฮะว่าไม่ได้ไปเอาความคาดหวังทั้งหมดเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ไปยัดใส่มือกองทัพเอาไว้ไม่ใช่
โอเคเข้าใจ
แล้วถ้าหากกองทัพบอกว่า ไม่คุยกับสุเทพเรื่องนี้
ครับ
ไม่ไปสื่อสารไม่ไปบอกให้หยุดต่างๆเพราะไม่ใช่บทบาทไม่ใช่หน้าที่
ครับ
ผมก็เคารพ แต่ยังไงเรื่องรัฐประหารเนี่ย
อือฮึ
ผมยืนยันว่ากรุณาอย่าทำ
อือฮึ โอเคโอเค สองประเด็นครับประเด็นแรกก็คือข่าวรัฐประหารเนี่ยที่มันกระจุยกระจายกันไปฟุ้งกระจายกันไปเยอะแยะนะฮะ คนที่ไปข่าวนี้ก็คือคุณตู่จตุพรนะ
ครับ
ยังแปลกใจเหมือนกันว่าคุณจตุพร กระจายข่าวทหารจะรัฐประหารนั้นที่มามันมาอย่างไรมาจากไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็วัตถุประสงค์นี่ต้องการอะไรกันแน่ นะฮะ
คือคุณจตุพรเนี่ย ก็มีสัมพันธ์ที่ดีกับกลุ่มนายทหารกลุ่มหนึ่ง
อือฮึ
ถ้าในสังคมเขาก็เรียกว่า
อือฮึ
นายทหารแตงโม
อือฮึอือฮึ
อืม
ซึ่งคุณจตุพรก็มีความเชื่อว่า
อือฮึ
ข้อมูลที่ได้จากกลุ่มนายทหารกลุ่มนี้เนี่ย
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นข้อมูลที่มีทิศทางเชื่อถือได้
ครับ
น้ำหนักมากพอ
ครับ
ที่จะเอามาวิเคราะห์สถานการณ์
อือฮึ
อืม
ในส่วนตัวผมเนี่ย
อือฮึ
ผมก็พยายามที่จะแสวงหาข้อมูลจากแหล่งข่าวต่างๆพบว่าเชื้อความคิดนี้เนี่ยมีอยู่
ครับ อือฮึ
ในบางส่วนเนี่ยจริง
ทหารบางกลุ่มบางคนคิดจริง
ครับมีความคิดนี้อยู่
อืม
อืม
เพียงแต่ว่ามันจะมีอิทธิพลถึงขนาดขยับองคาพยพทั้งหมดของกองทัพมาหรือไม่เนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราก็ต้องดูกันต่อ
ครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าในฐานะประชาชน ที่ผมเห็นปฏิกิริยาของผู้คนเนี่ย ผมก็จำเป็นต้องสื่อสารเอาไว้
อือฮึครับ
ว่ากรุณาอย่าทำเลยคือบ้านเมืองมันไม่ได้มีทางตันนะครับมันมีทางออกแต่คนเนี่ยไปขวางไว้
อือฮึ ครับ ครับ
นั่นก็คือทางออกตามกระบวนการตามกติกา
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยเราไปปิดทุกช่องทางของกติกา
ครับ
แล้วมาอธิบายกันเอาเองว่าไม่มีทางไปเนี่ย
อือฮึ
มันไม่ใช่
อือฮึ
ครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นผมเนี่ย ได้มีโอกาส ติดตามข้อมูลข่าวสารจากบรรดาแม่ทัพนายกองผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลาย
ครับ
เมื่อวานนี้ผมก็พูดชัดบนเวที ว่าจนถึงนาทีที่กำลังพูดอยู่เนี่ยผมก็ยังมีความเชื่อ ว่ากองทัพเขาจะไม่ลงมือรัฐประหาร แต่ว่าภายใต้ภาวะการแบบนี้ เราเชิญชวนพี่น้องประชาชนจากทุกจังหวัดมาประชุมกันก็ต้องปรึกษาหารือล่วงหน้ากันไปก่อนเพราะเหตุการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้
ครับครับ ครับ ครับครับ โอเค ครับและก็ต้องรับกันนะฮะในทางการเมืองเนี่ยประเด็นทหารจะทำรัฐประหารเนี่ยมันจะเป็นอีกเงื่อนไขที่รวมมวลชนได้ค่อนข้างจะมีพลังด้วยก็ยอมก็รับกันตรงนั้นด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่อะครับคือขณะนี้เนี่ย การบอกว่าใช้ประเด็นทหารจะยึดอำนาจ มารวมมวลชนเนี่ยไม่จำเป็นเลย
อือฮึครับ
การเคลื่อนไหวของคุณสุเทพทุกวันเนี่ย เป็นการรวมมวลชน ให้อีกฝ่ายหนึ่งอย่างดีอยู่แล้ว
ครับครับ
อืม
คุณสุเทพประกาศสิ่งที่คุณสุเทพจะทำคือการรัฐประหารอยู่แล้วนะครับถ้าทำสำเร็จคุณสุเทพจะเป็นรัฐาธิปัตย์อยู่แล้ว
ครับ ครับ
อืม
ดังนั้นจุดยืนของคนเสื้อแดงเนี่ยคือการต่อต้านรัฐประหาร
ครับ
ไม่ว่าจะทำโดยกำลังหรือทำโดยกำนัน ประชาชนผู้รักประชาธิปไตยก็ต่อต้านทั้งนั้นนะครับ
อืม กำลังกำนัน อืม
กำลังหรือกำนัน
กำนันอืม
ไม่รับทั้งนั้นนะฮะ
อืม
ทีนี้กลับมาเรื่องที่มาของข่าวทหารบางกลุ่มมีความคิดจริงๆเรื่องการทำรัฐประหารนะฮะ ข่าวของคุณณัฐวุฒินี่โฟกัสไปที่ พี่และเพื่อนของพลเอกประยุทธ์ที่เกษียณไปแล้วใช่หรือไม่ฮะ
ก็เป็นคนกลุ่มที่ มีความใกล้ชิดกับศูนย์อำนาจของกองทัพปัจจุบัน
อืม
บางส่วนก็อยู่นอกราชการไปแล้วพ้นหน้าที่
อือหือ
อืม
บางส่วนก็ยังมีอยู่ข้างในบ้าง
อือหือ
นะครับนี่ได้ยินมาแบบนี้
ได้ยินมาแบบนี้เป็น
ค่ะ
ครับ
ตัวละคร
ชุดเดียวกัน
เกือบจะเป็นชุดเดียวกันกับสมัยปี49ใช่ไหมฮะ
อืมกลุ่มคนทำ
เท่าที่ได้ยินมาคล้ายๆอย่างนั้นครับ
อ๋ออะไรประมาณนั้นนะฮะ
ครับ
ทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ จะอย่างไรก็แล้วแต่ผมเอาคลิปนะเมื่อคืนของคุณณัฐวุฒิมาฟังเป็น10เที่ยวเช้าวันนี้และทีมงานเราก็ช่วยๆกันฟังนะฮะ
ครับ
จับความได้ว่าคล้ายกับในความรู้สึกขนาดนี้ก็อยากจะใช้บริการทหารมาช่วยปิดเกมกำนันสุเทพเช่นกันนะฮะจึงเป็นที่มาของการว่าถ้าไม่ลากคอสุเทพมา ถ้าปล่อยให้สุเทพชัตดาวน์กรุงเทพได้จริงๆเนี่ยถือว่าไม่รับผิดชอบอันนี้ก็ถือว่าแรงเหมือนกันนะ
อืม
คืออย่างนี้ครับคุณดนัย ถ้าไปฟังดีๆเนี่ยนะคุณดนัยอาจจะฟัง10
ครับ
รอบแล้วสรุปได้อย่างนี้ก็ว่ากัน
ค่ะ
แต่สำหรับผมนี่ก็คือว่าหนึ่ง
ครับ
รัฐประหารเนี่ยอย่าทำ
อืม
สองนอกจากไม่ทำรัฐประหารแล้วเนี่ย ท่านทำได้
ครับ
วิธีการนี้คือบอกคุณสุเทพว่าหยุดเสียอย่าไปทำเลยปิดกรุงเทพอะไรที่ว่าเนี่ย
ครับ
บ้านเมืองมันมีกติกามันมีทางไป
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วบอกว่าถ้าทหารไม่ทำเนี่ย
อือหือ
มันก็จะมีปัญหาเรื่องสายตาของสังคม
อืม
แต่ถ้าเกิดทางกองทัพเขายังยืนท่าทีว่าจะต้องไม่ไป เป็นเงื่อนไขให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
อืม
ไปทำอย่างนี้ก็จะกลายเป็น กระทบกระทั่งกับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย
ครับ
ผมรับได้
ครับ
อืม
แล้วก็คิดว่าการกระทำของคุณสุเทพ หากไม่มีกองทัพไปแสดงบทบาทหนุนเสริมไม่ว่าทางเปิดเผยหรือทางลับเนี่ย
ครับ
คุณสุเทพไม่มีทางทำสำเร็จไม่มีทางเป็นรัฐาธิปัตย์อย่างที่พูด
ครับ
ดังนั้นเอาละถ้าหากวันนี้กองทัพ บอกว่ารัฐประหารเนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้นแน่ๆส่วนบอกว่าจะให้ไป
อือหือ
คุยกับคุณสุเทพไปจี้คุณสุเทพอย่างนั้น ก็ทำไม่ได้
ครับ
เท่านี้ผมก็รับได้ครับ
โอเค
และผมเชื่อว่าประชาชนโดยทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยก็รับได้
โอเคครับ
คือผมติดตามท่าทีของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยผมไม่เคยรู้จักเสวนากับท่านส่วนตัวเนี่ยนะ
อือฮึ
แต่ว่าต้องพูดกันภาษาบ้านๆตรงไปตรงมาผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านเป็นคนนักเลงคนหนึ่ง
อืมครับ
อืม
ดังนั้นสิ่งที่ท่านพูดสิ่งที่ท่านแสดงออกเนี่ย ถ้าเราบอกว่าไม่เชื่อเสียเลยเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นการหมิ่นหัวใจนักเลงกันเพราะท่านเป็นคนเปิดเผยเสียงดังฟังชัดมาตลอด
ครับ ครับ
ท่านยืนยันว่าไม่มีความคิดที่จะกระทำ
อืม
ครับ
ตรงนี้ต้องให้น้ำหนัก
ครับ
ตรงนี้ต้องให้ความเชื่อถือกันไว้
อืม
แต่อย่างไรก็ตามข่าวที่มันวนๆอยู่รอบๆตัวเราเนี่ย ผมก็จำเป็นต้องแสดงท่าที
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะมีประเด็นที่บิ๊กตู่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานแล้วบางคนก็ไปถอดรหัสคล้ายๆเสมือนว่าจะปรามกลุ่มคนเสื้อแดงเพราะหวั่นว่าออกมาแล้วจะปะทะทำให้เกิดความรุนแรง
เราไม่มี
มองยังไง
ผมเข้าใจฮะเห็นบทสัมภาษณ์นี้
ค่ะ
แล้วก็มองสัญญาณเหมือนที่คุณอมรรัตน์พูดเหมือนกัน
ครับ
เพียงแต่เราไม่มีความต้องการนั้นอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ถ้าจะเห็นการกำหนดพื้นที่เคลื่อนไหว เว้นกรุงเทพปริมณฑลเอาไว้
ครับ
อืม
เว้นพื้นที่ภาคใต้ แล้วก็เป็นการเคลื่อนไหวโดยกระชับเวลาเพียงเดินขบวนในถนนสายหลักของแต่ละจังหวัด 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นจบแยกย้ายกันกลับไม่มีปักหลักพักค้างที่จังหวัดใด
ครับ ครับ ครับ
อืม
ๆเย็นมีเวทีปราศัยก็เป็นการปราศัยทางการเมืองเสร็จแล้วค่ำก็กลับเลิก ไม่มีต่อเนื่อง
จะไม่ปะทะเด็ดขาด
ใช่ครับก็พยายามอย่างที่สุดดังนั้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เรื่องนี้เนี่ยถ้าในเชิงมวลชนทั้งสองฝ่ายต้องรับผิดชอบร่วมกัน
ครับ
อืม
คุณสุเทพเดินขบวนจะไปซอกซอยไหนก็ตามในกรุงเทพมหานครเนี่ย
ครับ
พวกผมไม่เคยบอกพี่น้องเสื้อแดงให้ไปสกัดขัดขวางนะครับ
ครับ
อืม
ไม่เคยปลุกระดมโดยช่องทางใดๆอันนี้ไปตรวจสอบได้
ครับ ครับ
อืม
ดังนั้นถ้าหากวันที่13คนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเห็นด้วยกับคุณสุเทพเขาจะออกมาเดินตามต่างจังหวัดบ้าง
ครับ
มันก็ไม่ควรมีท่าทีจากเวทีกปปส.
ครับ
ประมาณว่าไปรอต้อนรับหน่อยประมาณว่าไปดูหน่อยประมาณว่าไปเยี่ยมหน่อย
อืม อืม
ครับ
ไอ้แบบนี้เนี่ย
ครับ
มันก็เท่ากับว่าเติมเชื้อไฟให้เกิดการเผชิญหน้า
ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมก็ยืนยันต่อท่าทีของท่านผบ.ทบ.ได้ ว่าเรื่องที่ท่านเป็นห่วงเราก็เป็นห่วง แล้วเราจะพยายามอย่างที่สุดไม่ให้เกิดการเผชิญหน้าเพราะมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับฝ่ายไหน
ครับ ครับครับครับถ้าเคลื่อนไหวแค่นั้นจำกัดพื้นที่นะฮะ
ครับ
มันจะมามีผลในทางการเมืองมันจะสามารถไปค้านหรือไปดุลกับปฏิบัติการปิดกรุงเทพของกำนันสุเทพเขาได้แล้ว
อืม
การปิดกรุงเทพของคุณสุเทพเนี่ย มันไม่ใช่เป็นหน้าที่ของฝ่ายประชาธิปไตยที่อยู่ในต่างจังหวัดเพียงลำพังนะฮะ
ครับ
อืม
ผมว่าคุณสุเทพที่เดินอยู่ทุกซอยทุกซอยอยู่วันนี้
ครับ
และประกาศปิดกรุงเทพเนี่ย อีกนัยยะหนึ่งหมายความว่าคุณสุเทพเนี่ย
ครับ
กำลังไปถามใจคนกรุงเทพโดยตรงนะครับ
ครับ
ว่าจะเอาสูตรนี้ไหม
อือฮึ
จะเอาแบบว่าใครจะปิดสี่แยกไหนก็ปิด ใครจะตัดไฟใครจะขัดขวางรถรามาช้างยังไงก็ได้
อืม
คือสิ่งที่คุณสุเทพประกาศเนี่ยมันไม่มีทางเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ
ไอ้บอกว่าจะไปปิดสี่แยกและเปิดไว้เลนหนึ่งให้รถเมล์ผ่านได้ให้รถสาธารณะผ่านได้ยกเว้นรถของทางราชการเนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยมันจัดการกันไม่ได้ละครับ
ครับ โอเคครับ
อืม
แล้วถึงเวลาเนี่ย ใครต่อใครที่จะออกจากบ้านไปทำธุระปะปังล้วนแล้วแต่ได้รับผลกระทบทั้งสิ้น
ครับ
ดังนั้นที่เราเว้นกรุงเทพและปริมณฑลไว้
อือฮึ
ก็เพื่อถามหัวใจพี่น้องที่ใช้ชีวิตปกติไม่ต้องเป็นคนสีไหนครับ
ครับ
แต่ท่านอยู่ในฐานะคนใช้ชีวิตในเมืองหลวงเนี่ย
ครับ
ท่านจะรับกับสิ่งที่คุณสุเทพประกาศหรือไม่
ครับ
อันนั้นก็เป็นคำตอบที่ต้องถามใจกัน
โอเค เอาละครับชัดเจนนะฮะเมื่อคืนคุณณัฐวุฒิบอกว่าปฏิวัติไม่ได้
ครับ
รัฐประหารไม่ได้ให้ท้ายสุเทพก็ไม่ได้
ครับ
ไอ้คำสุดท้ายนี่ทำให้ผมฉุกคิดขึ้นมา คุณณัฐวุฒินี่กำลังระแวงทหารว่าให้ท้ายคุณสุเทพเหรอฮะ
ผมพูดในภาพรวมนะครับเพราะว่าเวลานี้เนี่ย
ครับ
ผมดู อะไรที่มันออกมาเนี่ย
อือฮึ
สังคมเขาตั้งคำถาม
ครับ
ว่าทำไมคนกลุ่มนี้ ถึงทำสิ่งที่ละเมิดกฎหมายได้ง่ายดายนัก
อือฮึ
อืม
มีคนไปยื่นร้องศาลรัฐธรรมนูญ
อือฮึ
กี่รอบแล้วว่าขัดมาตรา 68 หรือเปล่า
ครับ
ศาลท่านก็บอกว่าเป็นการชุมนุมโดยสงบ
อือฮึ
ไม่ต้องพิจารณามาตรา 68 ทั้งที่ประกาศรัฐประหาร
ครับ
ประกาศจะเป็นรัฐาธิปัตย์
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
อืม
แล้วก็อีกหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นผมจึงพูดในภาพรวม
ครับ ครับ
อืม
ว่าการให้ท้ายการเคลื่อนไหวของคุณสุเทพเนี่ย
ครับ
ก็ทำไม่ได้
โอเค
เรื่องปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยสื่อสารต่อ
อืม
อือฮึ
กองทัพโดยตรงครับ
โอเค
ค่ะ
ครับครับ
แต่เรื่องการให้ท้ายของคุณสุเทพเนี่ย
ครับ
พูดในภาพรวมทั้งหมด
โอเคเอาละครับขอบคุณมากครับคุณณัฐวุฒิครับ
ยินดีครับ
คุณนะคะคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะคะรักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์แล้วก็เป็นแกนนำนปชด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้หมาแก่ตั้งใจจริงๆนะฮะ
อืม
เปิดให้บิ๊กเต้น พูดยาวๆแล้วก็ต่อเนื่องสักนิดหนึ่งนะฮะ
อืม
ว่ากันที่จริงนะไอ้เรื่อง ทหารจะรัฐประหารเนี่ย ที่กระจุยกระจายกันเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่นะฮะมันยังมีข่าวแปลกๆอีกนะ
อืมยังไงคะ
สมควรจะพูดไหม
อ้าว
ได้ไหม
นิดหนึ่งนิดหนึ่งพอไหวไหมถ้าพูดแล้วมีปัญหาไหม
นิดหนึ่งนะ ก็ไม่น่ามี
อ่ะไม่มีพูดได้
เขาพูดกันเต็มบ้านเต็มเมืองนะฮะ
อืม
ข่าวบางกระแสเนี่ยมันไปไกลมากเลย
ค่ะ
ถึงขนาดบอกว่ามีทหารเนี่ยรปภ.ให้กับคุณ คุณสุเทพ
อ๋อ
มีการพูดถึงเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง
อ้าว
เหตุเกิดในโรงแรม Royal Princess หลานหลวง
อ้าวย่านพื้นที่แถวราชดำเนิน
ขณะนั้นคุณสุเทพกำลังกินข้าวอยู่ภายในโรงแรม
Princess
กองกำลังที่ทราบฝ่ายชัดๆเลย
คือ
ของ คำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง
อ๋อบชน
ยกพวกไปเกือบๆจะกึ่งล้อม Royal Princess
จัด
แต่พอเข้าไปก็ต้องพังงะออกมานี่ข่าวลือทั้งสิ้นนะ
เออยังไม่มีการยืนยัน
แต่ข่าวอย่างนี้มันบั่นทอนขวัญกำลังใจมันบั่นทอนมันทำให้ผมนอนไม่หลับนะฮะ
อืม
อย่างแรกเลยสัญชาตญาณแรกก็คือต้องหยิบฉวยเอาข่าวเหล่านั้นที่ได้ยินมานั่งสังเคราะห์จริงหรือไม่จริง
อืม
ยืนยันกับใครได้บ้าง
ค่ะตรวจสอบกับใครได้บ้าง
ต้องพังงะออกมาเพราะเหตุว่าเจอทหารเต็มไปหมดเลย
อืม
จริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
มีใครจะยืนยันได้
พูดกันเยอะแยะไปหมดนะฮะ มันเป็นตุเป็นตะไปหมดข่าวมันเยอะ
แต่ช่วงนี้ต้องบอกว่าข่าวลือข่าวอะไรต่างๆลวงก็เยอะนะลือก็เยอะนะ
เช่น ลือกันว่าเตรียมรัฐประหารแน่ๆจะทำเนียนอาศัยวันกองทัพไทย 18 มกรามีการสวนสนามในราบ
แต่
11 เป็นประเด็นเป็นจังหวะทำเนียน
แล้วก็ค่อยยกระดับไป
อะไรอย่างนั้น ให้มันสอดรับกับการชัตดาวน์กรุงเทพ 13 มกราและไป 18 มกราดังนี้เป็นต้นนะฮะ
อืม
ย้ำว่าข่าวลือนะ
อันนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันนะ
ลือกันอีกว่าทหารที่รปภ.กำนันสุเทพนั้นเป็นทหารจากราบ
เออ
21 ชลบุรีดังนี้เป็นต้น
อืม
เป็นมือไม้เป็นกำลังหลักอีกหนึ่งหน่วยของบุรพาพยัคฆ์ ลือกันอีก
โอ้เลยเยอะนะ
จะอีกไหมจะอีกไหม
เยอะนะ
มันจะเดือดร้อนไหมเนี่ย
ฟังแล้วอย่าไปเครียดนะอันนี้ยังเป็นข่าวลือที่ยังไม่ได้มีการยืนยัน
ลือกันอีกว่าอดีตผบ.สูงสุดคนหนึ่งซึ่งรับใช้ใกล้ชิดป๋าเปรมเนี่ยเตือนสติผบ.ทบ.คนปัจจุบันย้ำว่าข่าวลือนะ
อืม
เตือนสติผบ.ทบ.คนปัจจุบัน พี่ที่เขาเดินมายุเนี่ยน้องต้องคิดให้รอบคอบนะน้องตัดสินใจอะไรไปน้องทำอะไรลงไปเนี่ยคนที่รับผิดชอบเนี่ยคือน้องคนเดียวนะ พี่ๆที่เขาก็เสียไปแล้วเนี่ยเขายุแล้วเขาก็เดินจากไป
อืมเขาหลุดพ้นตำแหน่งไปแล้วนี่ไม่ต้องรับผิดชอบ
เขาเดินมายุน้องแล้วเขาก็จากไป
อืม
ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรคนที่รับผิดชอบคือน้องคิดหลายๆชั้นนะน้อง
อ่านี่ก็ลือ
โอ๊ยปวดหัว
อืม
ตกลงผมเชื่อใครได้บ้างเนี่ย
อืม ฟังไว้ไง ฟังไว้
กระซิบนิดนึงนี่เป็นวิธีเล่าข่าวรูปแบบหนึ่ง โอเคพอละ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 
ไปพักกันก่อนดีกว่านะคะพักกันสักครู่ค่ะ